เมื่อคืนภรรยานอนดึกนะครับ ได้ทำคุกกี้ธัญพืช ปกติภรรยาจะทำอย่างนี้มานานละนะครับ หลายปีนะครับ เพราะว่าเราย้ายมาอยู่ที่อำเภอเขาชะเมานะครับ จังหวัดระยอง อันนี้ลูกชายโอ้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 นะครับ ก็ทำให้ลูกชายทานนะ เพราะว่าเราย้ายมาอยู่นะครับ กาแฟก็เป็นหม้อโมก้านะครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิว ที่เขาทำให้ เป็นชมตะบองเพชรเล็กๆน้อยๆนะครับ
พ่อเรา แล้วแล้วดูตรงนี้ครับ ผมตรงนู้นที่ตรงเราครับ มีเยอะมากเลย
อ๋อคุกกี้ครับผม
ที่ ที่อยู่ในกล่อง
โอเค ก็มีความสุขนะครับ กับสิ่งที่เรามีนะฮะ ภรรยาตอนกลางวันก็จะทำงานเกษตรนะ งานเพาะปลูก ปลูกผักกินเองนะครับ เราเริ่มทำมาได้ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ โอเค ก็
อืม
ขนมก็ทำให้ลูกชายทาน
แควตัวแคว
โอเคไหมลูก
โอเคครับแควโรบอท
ครับ โอเค
ชอบ แควโรบอทชอบ
ครับสวัสดีเพื่อนๆก่อนลูกสวัสดีคร
ชอบคุกกี้ สวัสดีครัับ
บเอาสวัสดีสิลูก สวัสดีครับ เพิ่งตื่น
สวัสดีครับเพิ่งตื่นเลยจริงๆ
อืม โอเค อ่ะกินคุกกี้กันนะ
เดี๋ยวต้องเปิดต้องเปิดตรงนี้
หน้าบ้านก็จะรกๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็มีลมหนาวมาแล้ว ก็อากาศดีนะครับ มา สองสาม วันแล้วฮะ ไม่มีฝนตกเลย
กินอยู่ครับพ่อดู
<laughs> ลูกชาย
ไปกินเพราะว่าเพราะว่าที่จริงตูดเขามันปาดอยู่ข้างล่างเขามีปาดอยู่ข้างล่างไงเขากินแบบนั้นแหละ